ตอนมาเกิดก็มาตัวเปล่า ทำไมเราเสียใจกับสิ่งที่จากเราไป สังเกตไหม ทำไมเราถึงทุกข์ใจกับคนตลอดเวลา ตอนรู้จักกันก็ดีดี แต่พอผิดใจกันทะเลาะกัน เพราะอารมณ์หรือสาเหตุอื่นๆ จนทำให้ชีวิตพัง สุดท้ายก็แยกจากกัน ทำให้ทั้งเราและเขาทุกข์ใจ แล้วเราจะทำอย่างไร ฝึกมองโลกตรงไปตามความเป็นจริงครับ ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป อย่าดีใจนาน อย่าเสียใจนาน เพราะขนาดร่างกายที่เรากำลังปรุงแต่งบำรุง สักวัน เราก็ต้องทิ้งกายนี้ไป คนสัตว์สิ่งของทรัพย์ที่เรากำลังแสวงหาก็เช่นกัน ได้มาก็ดีใจ พอเสียไป แปลกไหม ทำไมเราต้องทุกข์ใจ ทั้งๆที่ตอนเรามาเกิด เราก็มาตัวเปล่า มาแสวงหา พอมีบางสิ่งและเสียสิ่งนั้นไป เรากลับทำใจไม่ได้ ทุกข์